ก้าวขึ้นมาข้างหน้าหน่อยค่ะโอเค
หายเขินหรือยัง
หายเขินยัง เขินยังกว่าเดิมอีกว่า เอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนเขาใช้ไมค์เดียวกันในการต่อบทกันพร้อมไหมคะพี่นินนะตอบโต้นะคะ โอเค ให้เขามุ้งมิ้งกันไปก่อนข้างหน้าไม่ยอมอ๋อไม่ยอมใช่ไหมอยากเป็นพินอินถือกล้องอยู่พินอินผมสั้นสะบัดบ๊อบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ให้เวลาเขาเตรียมตัวกันสักครู่ก่อนโอเคสลับกัน
ขอไมค์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ <coughs> พี่นินจ๋า
อะไรล่ะอายคนอื่นเขา
เขาหิวอ่ะ แต่พี่นินยังทำรายงานไม่เสร็จเลยอ่ะ
ก็นายก็ออกไปกินคนเดียวก็ได้นี่
ทำไมต้องอยู่เขาอ่ะ ถ้าออกไปกินคนเดียวอ่ะเราจะมีพินินไว้ทำไมอ่ะ
ทำรายงานอยู่จะออกไปกินยังไงล่ะ
เอาของกินพินินรองท้องแล้ว มีควัน ขอบคุณครับ อยากเล่นอีกเหรอ
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นอ่ะเราให้ถ่ายรูปคู่เป็นของรางวัล
อยากถ่ายท่าไหน
อยากถ่ายท่าไหน
ไม่รู้ไม่รู้ อ่า
กล้องอยู่ไหนคะ ไกลมากอ่ะเราอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
ไม่มีกล้องจ้องตานะ
สงสารน้องเขาจังเลยอ่ะเขาตื่นเต้นมากจริงๆเคยใกล้ขนาดนี้ไหมคะ
เขายัง
ไม่เคยเลย ครั้งแรกที่มา
ผม
แล้วก็ได้มาเจอ อะไรนะคะ มาไกลมาจากไหนเอ่ย
มาจากไหนครับ
มาจากสระแก้วบอกมือให้หน่อยค่ะ เมื่อกี้ได้ไป meeting room ของเราไหมคะ อ๋อไม่ได้หยิบหนังสือมาจากบ้านโอ้ถือว่าเป็นของขวัญให้คนที่มาไกลเนาะข้างหน้ายังอิจฉานะโอเค น้องชื่ออะไรคะ สยองขวัญ ชื่อเขาชื่ออะไรนะ โอเคน้องขวัญใช่ไหมชื่อเล่น โอเคชื่อน้องสยองขวัญปรบมือให้กับน้องหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะจับมือ shake hand นะเป็นที่ระลึกโอเค ขอบคุณกัปตันด้วยนะคะปรบมือให้กัปตันหน่อย
ขอบคุณครับ
เป็นไงนางเอกของเราวัน